จะพาท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดๆที่ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากมีการอ่านคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับติดตามได้จากคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวของเราได้เลยครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพงศธรคุณกนกนวลและคุณเสริมสุขคะค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็มีมติเอกฉันท์ค่ะยุบพรรคไทยรักษาชาติแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลาสิบปีค่ะขณะที่ในส่วนของหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาตินะคะก็ยอมรับค่ะว่ารู้สึกเสียใจแต่ยืนยันค่ะว่าไม่มีเจตนาที่จะคิดร้ายกับบ้านเมืองพร้อมขอบคุณทุกคนที่เดินเคียงข้างพรรคมาตลอดระยะเวลาสี่เดือนค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกานะคะองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขึ้นบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในคดีที่กกตยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติจากการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนื่องจากพรรคเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัลยาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรค โดยแกนนำพรรคไทยรักษาชาตินะคะนำโดยร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์หัวหน้าพรรคนายมิติติยภัยรัตน์เลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรคอีกสองคนนายสุรชัยชินชัยและนายนรวิทย์หล่าแล่งนะคะทนายความของพรรคนายจตุรนต์ฉายแสงประธานยุทธศาสตร์พรรคและนายณัฐวุฒิใสเกื้อประธานรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของพรรคได้เดินทางมาถึงที่ศาลรัฐธรรมนูญเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะขณะที่ในส่วนของกกตมีพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต โดยองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเริ่มแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติก่อนอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลา สิบห้านาฬิกาศาลวินิจฉัยแล้วเห็นว่าการกระทำของพรรคไทยรักษาชาติผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง กระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงมีมติเอกฉันท์นะคะให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ดำรงตำแหน่งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์เป็นเวลา สิบ ปีค่ะเนื่องจากยังไม่ถึงขั้นมีเจตนาล้มล้างสถาบันโดยกรรมการบริหารผู้ถูกเพิกถอนสิทธิ์นะคะจะไปจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือมีส่วนร่วมในการบริหารพรรคการเมืองไม่ได้เป็นเวลา สิบ ปีค่ะ
เข้ามาจัดตั้งพรรคการเมืองจึงต้องมีความรับผิดชอบต่อทุกการตัดสินใจและการกระทำของพรรคการเมืองที่ตนบริหารจัดการอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อความมั่นคงดำรงอยู่และพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนของประเทศชาติและระบอบการปกครองของประเทศถ้าพรรคการเมืองใดมีการกระทำที่เป็นการล้มล้างหรือเพียงอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรคการเมืองนั้นรวมทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นย่อมจะต้องถูกลงโทษ ทางการเมืองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสองแล้วแต่กรณีจะอ้างความไม่รู้ความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความเห็นความเชื่อของตนมาเป็นเพราะข้อแก้ตัวให้หลุดพ้นจากความรับผิดชอบต่อการทำนั้นไม่ได้ ถึงแม้กฎหมายจะไม่ได้บัญญัตินิยามศัพท์คำว่าล้มล้างและปฏิปักษ์ไว้แต่ทั้งสองคำนั้นก็เป็นคำในภาษาไทยธรรมดาที่มีความหมายตามที่ใช้และรู้กันอยู่ทั่วไปซึ่งศาลย่อมรู้ได้เองว่าล้มล้างหมายถึงการกระทำที่มีเจตนาเพื่อทำลายหรือล้างผลาญให้สูญสิ้นสลายหมดไป ไม่ให้ทำลงอยู่หรือมีอยู่ต่อไปอีก ส่วนคำว่าปฏิปักษ์นั้นไม่จำเป็นต้องรุนแรงถึงขนาดมีเจตนาจะล้มล้างทำลายให้สิ้นให้สิ้นไปทั้งยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดตั้งตนเป็นศัตรูหรือเป็นฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเพียงแค่เป็นการกระทำที่มีลักษณะเป็นการขัดขวางหรือสกัดกั้นไม่ให้เจริญก้าวหน้า หรือเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายจนเกิดความชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงก็เข้าลักษณะของการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ได้แล้ว เมื่อการกระทำของผู้ถูกร้องมีหลักฐานชัดเจนว่าได้กระทำไปโดยรู้สำนึกและโดยสมัครใจอย่างจริงซึ่งคณะกรรมการพรรคผู้ถูกร้องย่อมทราบดีว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรม ทั้งยังเชษฐภคินีในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม้ทรงกราบ ออกจากฐานะศักดิ์ไปแล้วแต่ความแต่ยังคงดำรงในฐานะที่เป็นสมาชิกแห่งพระบรมจักรีวงศ์ การกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการนำสมาชิกชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์เป็นฝักฝ่ายในทางการเมือง ทั้งยังเป็นการ ชนคนไทยทั่วไปย่อมรู้สึกได้ว่าสามารถทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยที่เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติต้องถูกนำมาใช้เพื่อความได้เปรียบทางการเมืองอย่างแยบยลให้ปรากฏผลเหมือนเป็นฝักฝ่ายทางการเมืองและมุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมืองโดยไม่คำนึงถึงหลักการพื้นฐานสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียสถานะที่จะต้องอยู่เหนือการเมืองและดำรงความเป็นกลางในทางการเมืองอันเป็นจุดประสงค์เริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลายเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่งวงเล็บสองอย่างชัดแจ้งแล้ว จึงมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมืองผู้ถูกร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง
ค่ะหลังจากฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะแกนนำพรรคอาทินายจตุรนต์นายณัฐวุฒินะคะก็เดินทางกลับทันทีด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและปฏิเสธให้สัมภาษณ์ค่ะขณะที่ร้อยโทปรีชาพลหัวหน้าพรรคนะคะได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยเสียงสั่นเครือแล้วก็มีน้ำตาคลอเบ้าตลอดการให้สัมภาษณ์ค่ะโดยบอกว่าตนและกรรมการบริหารพรรคน้อมรับพระราชโองการวันที่แปดกุมภาพันธ์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยความจงรักภักดีและรู้สึกเสียใจ ที่ถูกตัดสินยุบพรรคการเมืองนะคะเพราะกระทบต่อสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองขั้นพื้นฐานทั้งผู้สมัครของพรรคและประชาชนที่มุ่งหน้าไปสู่การเลือกตั้งโดยยืนยันค่ะว่าพรรคมีเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้คิดร้ายกับบ้านเมืองและขอขอบคุณทุกกำลังใจแม้พรรคจะมีอายุแค่สี่เดือนแต่ก็ได้รับความเมตตาจากประชาชนขอบคุณทุกคนที่เดินเคียงข้างกันมาโดยตลอดแม้ว่าพรรคจะไม่สามารถไปถึงสิ่งที่ปรารถนาจะเห็นในบ้านเมืองนี้ได้ค่ะไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติหลังทราบคำตัดสินของศาลค่ะ
อยากจะเห็นบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ อยากทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเมือง มีเจตนาบริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลา การเมือง ผมเรียนว่าผมต้องขอบคุณ แล้วก็พี่น้องประชาชน ที่เดินเคียงข้างกันมาตลอด นะครับ เดินหน้าหาประชาชน สื่อสารในเรื่องของแนวทาง อุดมการณ์ และสิ่งที่เราปรารถนาจะเห็นให้กับบ้านเมืองนี้ ถึงแม้ว่ามันจะ สิ่งที่เราปรารถนา แต่ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคน นะครับ
ขณะที่ในส่วนของประชาชนนะคะที่เดินทางมาให้กำลังใจหลังทราบคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญบางคนก็ได้ร้องไห้นะคะแล้วก็ยืนยันค่ะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจะยังคงไปเลือกตั้งเพื่อขอทวงคืนประชาธิปไตยก่อนที่จะทยอยเดินทางกลับค่ะ ค่ะคุณเสริมสุขคุณพงศธรคุณกนกนวลคะในส่วนของการเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็การเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะถ้าหากว่ามีการกาหมายเลขผู้สมัครของพรรคไทยรักษาชาติกกต.ก็ระบุนะคะว่าจะถือว่าเป็นบัตรเสียนะคะซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทราบค่ะ
ขอบคุณคุณดารินนะครับรายงานสดมาจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับเอาล่ะกลับมาตรงนี้เนี่ยนะฮะเชื่อว่าหลายคนเองก็ได้ติดตามรับชมบรรยากาศสดๆในการอ่านคำวินิจฉัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องการตัดสินของศาลเองเราคงจะไม่ไปก้าวล่วงไม่ได้ไปวิจารณ์แต่มันจะมีอยู่บางประการนะฮะที่หลายคนเนี่ยยังคงตั้งข้อสังเกตว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอ๊ะจากการที่ไปทำความผิดเนี่ยตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสองเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย เห็นคุณเสริมสุขบอกว่าทางอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะฮะได้มีข้อสังเกตเอาไว้ว่าถ้ามีการทำความผิดในมาตรานี้ความผิดของกรรมการบริหารพรรคอาจถึงขั้นตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ครับ
แต่นี่คือศาลวินิจฉัยออกมาว่าตัดสิทธิ์สิบปี
คือในประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้เนี่ยก็พูดถึง เก้าสิบสอง วงเล็บสองนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วในวงเล็บสองในตอนท้ายเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อืม ครับ
อาจารย์มีชัยซึ่งเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ท่านก็มองว่ามันมีมาตรา สองสาม ห้า ในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งสองสามห้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องปปช ฟ้องนักการเมืองกับศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ครับ อืม
แล้วถ้ามีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยก็จะมีลงโทษตลอดชีวิตอะไรประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
ในในช่วงท้ายของมาตราสองสามห้าเนี่ยพูดไว้ว่าผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าในกรณีใด ผู้นั้นไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
อืม
หรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตลอดไป
อืม
และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ
ครับ
คือประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นที่อาจารย์มีชัยหยิบขึ้นมาให้ดูครับว่า
อืม
พอมองเก้าสองวงเล็บสองเนี่ยถ้าเอาสองสามห้าเข้ามาจับด้วยเนี่ย
ครับ
มันสามารถตัดสิทธิ์ทางการเมืองได้ตลอดชีวิต
อืม
อืม
แต่ว่าในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ท่านก็วินิจฉัยและท่านพยายาม อธิบายให้ฟังครับ
ท่านมีคำอธิบาย
ค่ะ
ไอ้คำว่าปฏิปักษ์เนี่ยเพราะว่าท่อนหนึ่งที่ท่านพูดก็คือคำว่าปฏิปักษ์เนี่ยมันฟังดูแล้วเหมือนมันรุนแรงมันร้าย
ด้วย ครับ อืมใช่ครับ
อืม
แรงนะครับแต่สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญอธิบายก็คือว่าการกระทำที่มันขัดขวาง
อืม
สกัดกั้น
ครับ
ค่ะ
ไม่ให้เจริญก้าวหน้าเนี่ย
อืม
มันก็ถือเป็นส่วนของของการเป็นปฏิปักษ์แล้ว
ครับ
เออ
แล้วทางศาลรัฐธรรมนูญก็เห็นว่าตรงนี้ครับมันไม่ได้ร้ายแรงถึง
อืม
ค่ะ
ขั้นที่ว่าจะต้องจำตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ไม่ถึงขั้นไปล้มล้าง
อ่าก็คือเป็นประเด็นที่ผมว่าศาลก็มีเมตตา
ครับ
และศาลก็มองว่าเออกรณีอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีเจตนาไปถึงขนาดนั้นแ
ค่ะ
อืม
ต่ว่ามันก็เข้าความผิด เก้าสิบสอง วงเล็บสอง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เอาสองสามห้ามาวินิจฉัยเพราะอย่างอาจารย์มีชัยเนี่ยท่านมองในภาพภาพรวมอะครับ
อืม ครับ
อืม
ว่าท่านร่างรัฐธรรมนูญท่านก็บอกว่าในเมื่อ เก้าสิบสอง วงเล็บสองเนี่ยมันไม่ได้ระบุระยะเวลาไว้
ค่ะ
อืม
เมื่อไม่ระบุระยะเวลาถ้าจะต้องมองเนี่ยก็ต้องเอาสองสามห้ามา
ครับ
ในขณะที่ศาลก็มองในเรื่องของเจตนา
อืม
แล้วมองว่าลักษณะของการเป็นปฏิปักษ์ที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ถึงขนาดล้มล้างเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ต้องเป็นตลอดชีวิตอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งครับที่ผมคิดว่าถ้าฟังศาลวันนี้เนี่ยมีหลายช่วงที่น่าสนใจ
อืม ครับ ใช่
แล้วคำเรื่องการให้คำนิยามเนี่ย
ครับ
คำว่าปฏิปักษ์เนี่ยผมว่ามันก็เป็น
อืม
เป็นอะไรที่ฟังแล้วก็ทำให้คนคิดว่าเออลักษณะอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นลักษณะของการเป็นปฏิปักษ์แหละ
อืม เพราะว่าพอมาเทียบเคียงกับคำอธิบายของศาลนะฮะที่พูดถึงเรื่องการเพิกถอนสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งของ
อืม
ครับ
กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ สิบ ปีเนี่ยทางศาลเองก็มีคำอธิบายแบบนี้ฮะท่านผู้ชมศาลบอกว่าการกระทำของผู้ถูกร้องคือพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยนะครับเป็นเพียงอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
ยังไม่ถึงขนาดจะล้มล้างการปกครอง
อืม
อืม
แล้วก็เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อระบอบการปกครอง
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นคำอธิบายของทางศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้แจงออกมานะ
อืม
อืม
ฮะเรื่องนี้ก็ถือว่าก็เคลียร์ก็เข้าใจได้นะฮะแต่คำถามต่อมาคือแล้วหลังจากนี้เนี่ยพอมีคำตัดสินของศาลออกมานะฮะพรรคต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราพูดตามตรงก็คือตามกลยุทธ์ แตก
แตกแบงค์พันเป็นแบงค์
แบงค์พันเนี่ย
ครับ
ร้อย
ครับ
เออพรรคเพื่อต่างๆนะฮะในเครือข่ายเนี่ยหลังจากนี้เขาจะเดินหน้ายังไงต่อไปคุณเสริมสุข
อืม ค่ะ
ก็ผลกระทบชัดเจนก็คือสสที่เป็นตัวเต็งเนี่ย
ครับ
ของพรรคไทยรักษาชาติเนี่ยก็หมดสิทธิ์เลย
อืม
อืม
แล้วก็โพลที่ออกมาหลายโพลนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือมีการนำโพลเนี่ยภาคเหนือเนี่ยได้ สามถึงสี่ คน
อืม
น่าสนใจมาก
ครับ
เราก็เลยไปตรวจสอบครับว่า สามถึงสี่ คนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นจังหวัดไหนนะครับ
ครับ
ก็มีแพร่สองคนครับ
อืม
อันนี้เป็นโพลของอาจารย์สังสิทธิ์นะครับซึ่งอาจารย์สังสิทธิ์เนี่ยทำไว้ก่อนหน้านี้ใช้ แปดพัน ตัวอย่าง
ครับ
ทำทั่วประเทศสามร้อยห้าสิบเขตเลือกตั้ง ที่น่าสนใจแล้วก็เอามาให้ให้ท่านผู้ชมชมเนี่ยนะครับก็คือตัวเลขขวาสุดเลยครับของไทยรักษาชาติเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
โพลที่ทำออกมาเนี่ยมี สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เมื่อเอา สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาตีเป็นคะแนนเสียงเนี่ยนะครับผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยที่เลือกไทยรักษาชาติเนี่ย
ครับ
แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
เออ
แล้วก็เอา แปดแสนแปดหมื่น เนี่ยนะครับมาหาร เจ็ดหมื่น เนี่ย
อืม
ก็จะได้สสเนี่ยของไทยรักษาชาติเนี่ยสิบเอ็ดคน
โดยประมาณ
ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ทำให้คือคือตอนตอนที่แตกแบงค์พันเนี่ยเราก็คิดว่าไทยรักษาชาติเนี่ยน่าจะต้องมีเสียงอย่างน้อย
อืม
สองสาม ล้านอะไรประมาณนั้นนะครับ
คือน่าจะได้มากกว่านี้แหละแต่ว่าผลโพลออกมาคือได้น้อยแล้วก็รั้งท้ายกว่าที่คิดเอาไว้ด้วย
ครับ ก็คือเป็นโพลที่บอกถึงว่าไทยรักษาชาติเนี่ยก็เป็นพรรคใหม่
อืม
อืม
แล้วก็คนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณปรีชาพลต้องบอกว่าโนเนมเลย
อา
มาเนี่ยไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาแต่ว่าโพลที่ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เห็นภาพนะครับว่าไทยรักษาชาติถ้าเข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยโพลที่ออกมาจากหลายสำนักค่อนข้างตรงกันก็คืออยู่ระหว่าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบ
อืม
แล้วก็เป็นสสจากเขตเลือกตั้งเนี่ย สามถึงสี่
ครับ
ใน สามถึงสี่ เนี่ยนะครับผมก็ไปไล่ดูครับมีภาคเหนือเนี่ยสองจังหวัด
อืม
ก็คือจังหวัดแพร่
ครับ
จังหวัดแพร่นี่ถือว่าเป็นฐานที่มั่นฐานที่มั่นใหญ่นะครับของพรรคเพื่อไทยมาก่อน
ครับ อืม
ก็มีสสก็มีคุณทศพรเสรีรักษ์
ครับ
แล้วก็มีคุณวรวัฒน์เอื้อพิญญากุล
ค่ะ
สองคนเนี่ยเป็นกำลังหลักของเพื่อไทยในแพร่
ครับ
แต่ว่าในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยสองคนนี้กลับมาอยู่ไทยรักษาชาติ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นตัวเต็งที่ว่าได้แน่เลย
ครับ
ค่ะ
อีกเขตหนึ่งครับคือจังหวัดน่าน
อืม
คุณคุณชลน่านศรีแก้วอันนี้ก็เป็นสสรายสมัยของจังหวัดน่านอยู่เพื่อไทยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มาสมัครในนามของไทยรักษาชาติโพลที่ออกมาค่อนข้างตรงกันว่าภาคเหนือเนี่ยจะได้สามคน
อืม
ผมก็มาไล่ดูครับสามคนเนี่ยก็ไม่พ้นสามคนเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสามคนนี้ลงไม่ได้เนี่ย
อืม
คะแนนเสียงเนี่ยมันก็จะพลิกไปเป็นของตัวของประชาธิปัตย์
อืม
อืม
นะครับแล้วตัวของพลังประชารัฐ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในที่จังหวัดทั้งแพร่
ครับ
แล้วก็ที่จังหวัดน่าน
อืม
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับสสเขตพอถูกยุบพรรคปุ๊บไอ้ตรงนั้นก็จะหายไปเลย
ครับ ก็จะหายไปเลย
อืม
แล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่งครับที่น่าสนใจแล้วก็ที่ที่ที่ต้องรับทราบนะครับในการติดตามสถานการณ์เนี่ยก็คือ
ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งสองร้อยห้าสิบเขตเท่านั้นหรือ
ใช่ครับ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
แล้วก็ไทยรักษาชาติเนี่ยส่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็มีการไขว้กันมีการสลับกันกรุงเทพไม่ทับซ้อนกันเลยเ
ครับ อืม ครับ จะไม่ทับซ้อนกัน
เออ
อืม
พราะฉะนั้นเสียงเนี่ยมันจะหายไปเลย
ครับ
ค่ะ
ของไทยรักษาชาตินี่ไม่ได้เลยถามว่าไทยรักษาชาตินี่หายไปแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนเพราะว่า
อืม
ถ้ากลุ่มที่เลือกไทยรักษาชาติก็น่าจะเป็นกลุ่มที่มีมุมมองทางความคิดทางการเมืองน่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
อืม
ครับ
ก็อาจจะมีพรรคอนาคตใหม่
อา
ค่ะ
หรืออาจจะมีเสรีรวมไทยไหมเ
เออ
เออ
พราะว่าในช่วงคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณเมย์ก็คือ
ค่ะ
เราจะเห็นภาพของหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย
คุณเสรีพิสุทธิ์
ครับ
ครับคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วประเด็นการยุบพรรคเนี่ย ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
ว่าไม่ควรไปถึงขั้นนั้นเพราะว่าเจตนาของพรรคเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับก็มองว่าการดึง
อา
พระบรมราชวงศ์เนี่ย
ครับ
มาเกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยไม่ควรทำ
อืม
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 แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่เหนือการเมืองคืออันนี้ชัดเจนที่ที่ศาลชี้ตรงนั้นนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าพูดถึงกรณีคุณเสรีเนี่ย
ครับ
เหมือนกับโยงเห็นว่าอยู่ๆคุณเสรีซึ่งอยู่คนละพรรค
อา
แล้วไม่เกี่ยวข้องอะไรกับไทยรักษาชาติหรือเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่มาพูดแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นพันธมิตรกันไหมหรือว่าเสียงส่วน
อ๋อ
ค่ะ
นี้มันจะไปเทในบางพื้นที่ไปเทให้เสรีรวมไทยได้ไหม
ครับ
เออ
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเกมกลยุทธ์ทางการเมืองของเหล่าพรรคการเมืองอื่น
ครับ
ๆ หรือเปล่าคะในช่วงนี้
ก็คือคือกรณีไทยรักษาชาติเนี่ยถ้าเราดูจากโพลของอาจารย์สังสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเอาเอาโพลให้ดูอีกทีนะครับ
ค่ะ
มี แปดแสนแปดหมื่น เนี่ยก็คือคนที่จะเลือกไทยรักษาชาติเนี่ย
อืม ครับ
ต้องไม่เลือกละเพราะ
เออ
อา
ถ้าเลือกเนี่ยมันจะเป็นบัตรเสียนะครับ
เป็นบัตรเสียใช่ครับ
ค่ะ
ในโพลเนี่ยนะครับที่น่าสนใจนะครับมีของพรรคอนาคตใหม่ครับ
อืม
พรรคอนาคตใหม่เนี่ยโพลอาจารย์สังสิทธิ์เนี่ยทำมาที่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
สองล้านแปดแสนคะแนนเสียง คิดเป็นจำนวนสสที่ได้นะครับสามสิบหก
ครับ น่าจะได้สักสามสิบ
ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นเป็น
เออ
หกที่นั่งอืม
ประมาณการสามสิบถึงสี่สิบเนี่ยอนาคตใหม่น่าจะมีตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พรรคเสรีรวมไทยครับได้ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
อา
สองล้านหนึ่งแสนเสียง
ครับ
คิดเป็นสสก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ
อืม
นอกจากนี้ยังมีพรรคเพื่อชาตินะครับพรรคเพื่อชาติเนี่ย
ครับ
ได้ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งล้านสามแสนเสียง
อืม
คิดเป็นจำนวนสสก็อยู่ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ
ครับ
สามพรรคเนี่ยนะครับ น่าจะได้อานิสงส์
อืม
จากพรรคไทยรักษาชาติเพราะว่า
ที่ถูกยุบไปเนี่ย
เพราะว่าจะไปโหวตให้เพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ชนกัน
อา
คือในเขตที่ไทยรักษาชาติ
ไม่ลงเพื่อไทยก็ไม่ได้
ไม่ลงเนี่ย เพื่อไทยก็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 มีแต่ว่าแต่ว่าถ้าไทยรักษาชาติลงเพื่อไทยไม่มีเพราะฉะนั้นจะไปเลือกเพื่อไทยเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะฉะนั้น
อืม อา ก็มี ลงเพื่อไทยไม่มีใช่
ค่ะ
อาจจะเป็นสามพรรคนี้
อืม
แล้วก็คะแนนที่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นสิบ สิบห้าถึงยี่สิบ
ก็ต้อง
ครับ
สสอะไรนั้น
กระจาย ๆกันไปแบบนี้ใช่ไหมคะแบ่ง
ใช่ใช่
ๆกันไป
อืม
อืม
แล้วพูดถึงสถานการณ์ ณ ตอนนี้เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ใช่เฉพาะไทยรักษาชาติแล้ว
ครับ
ที่มีความเสี่ยงในการถูกยุบพรรค
เออ
อ่า โดนยุบพรรคไปแล้ว หนึ่ง พรรค แล้วตอนนี้เนี่ย โอ้โฮ หลายพรรคก็ฟ้องร้องกันอุตลุดเลย
ใช่ค่ะ
พลังประชารัฐก็โดนฟ้องอนาคตใหม่ก็ฟ้อง
เออ
ครับ
เสรีรวมไทยเองเนี่ยบิ๊กแดงเองก็ไปฟ้องหัวหน้าพรรคเหมือนกัน
ก็โดนเหมือนกัน
ณ ตอนนี้คุณเสริมสุขมองว่ามันยังมีโอกาสที่ศาลเนี่ยจะตัดสิทธิ์ยุบพรรคอีกไหมครับ
คือคือขั้นตอนนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราเทียบกับกรณีไทยรักษาชาติเนี่ยอันนี้มันเร็วเลย
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่เรียกไต่สวนเพิ่มไม่รับพยาน
ครับ อืม ครับ
ผมว่าอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการนะครับที่เรามองว่าพยานหลักฐานที่มีเนี่ยโดยเฉพาะประเด็นที่หัวหน้าพรรคออกมาให้สัมภาษณ์และยอมรับว่ามีการเสนอชื่อมีการทาบทามแล้วก็คือคือมีการไปดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงพระราชโองการเนี่ยชัดเจนมาก
ครับ อืม
แล้วในคำพิพากษาวันนี้เนี่ยก็พูดชัดเจนในสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับว่า
ครับ
ตัดสิทธิ์ก่อนการเลือกตั้งอันนี้ก็จะไม่วุ่นวายนะครับก็คือหมายว่าตัดไปเลยก็ในช่วง
อืม ใช่ครับ ก็คือจบไปเลย
ค่ะอืม
จบไปเลยแต่ประเด็นที่ถามตรงนั้นเนี่ยผมว่าหลังเลือกตั้งมันก็ต้องไปดูครับประเด็นมันมันจะนำไปสู่การยุบพรรคไหมซึ่ง
ครับ อืม ครับ
การอย่างในกรณีของไทยรักษาชาติเนี่ยมันมีอีกมาตราหนึ่งครับมาตรายี่สิบสามของพรบพรรคการเมือง
ครับ
ที่บอกว่าถ้ามีการแทรกแซงจากภายนอกของบุคคลภายนอกเนี่ย
อืม
ค่ะ
กรณีอย่างนี้เนี่ยของไทยรักษาชาติเนี่ยคนก็มองว่าเอ๊ะมันมีคนภายนอกเข้ามาแทรกแซงไหม
อืม
ทำไมพรรคถึงตัดสินใจ นำคนในสถาบันเนี่ย
ครับ
มาเกี่ยวข้องแต่ว่าขั้นตอนตรงนี้มันต้องไต่สวน
อืม ครับ
มันต้องมีการพิจารณาไต่สวนมีการสอบสอบถามเอาหัวหน้าพรรคมาอะไรซึ่งมันจะไม่ทันยี่สิบสี่มีนา
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่าทางพรรค ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ก็เลยเห็นว่าในเมื่อหลักฐานพยานหลักฐานมันชัดเจนแล้วกกตเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปไต่สวนอะไรเพิ่มหรือไปแจ้งอะไรเพิ่มเพราะว่าเก้าสิบสองวงเล็บสองเนี่ยในเก้าสิบสองย่อหน้าแรกบอกชัดเจนครับว่าถ้ากกตเห็นว่ามันมีหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่าเข้าข่ายหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย
ค่ะ
ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้เลย
อืม
อืม
กกตก็เอกฉันท์
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็เอกฉันท์
อืม
ครับ
เก้าสิบเห็นว่ายุบพรรคตรงนี้ครับส่วนประเด็นที่จะยุบพรรคหลังจากนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องดูว่ากรณีที่มีการร้องเรียนเนี่ย
อืม
มันรุนแรงถึงขั้นยุบพรรคอะไรอย่างนั้นไหม
แต่ว่าณตอนนี้คืองานในมือของกกตเองเนี่ยนะทั้งเรื่องการจัดการเลือกตั้งก็ดี หรือการฟ้องร้องต่างๆเนี่ยเต็มมือไปหมดเลย
ครับ
ล้นไปหมดเลยระยะเวลาเนี่ยไม่รู้ว่าจะพอเพียงกันหรือเปล่าเออ
ใช่ณตอนนี้ นั่นน่ะสินะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีคำตัดสินออกมาแล้วหนึ่งพรรคคือไทยรักษาชาติถูกยุบไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมว่าการยุบพรรคก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้ง
ค่ะ
นี่คนละแบบกันเลยนะ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ก่อนเลือกตั้งนี่คือจบเลยล้มกระดานเลย
ค่ะ
แต่ถ้าหลังเลือกตั้งเองเนี่ยนะฮะถ้าสส
อืม
ได้รับเลือกมาแล้วมีคะแนนเสียงแล้วเนี่ยอันนี้ยังสามารถที่จะไปหาพรรคอื่นที่จะอยู่ได้นะฮะหลังจากนี้ไปก็คงต้องดูทิศทางต่อไปว่าการเมืองไทยที่เข้มข้นแบบนี้ก่อนเข้าสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร แต่ที่สำคัญคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมท่านผู้ชมไม่สามารถกาพรรคไทยรักษาชาติได้ เพราะจะเป็นบัตรเสีย
ใช่ค่ะเพราะว่า ถูกต้อง ถ้าเกิดว่ากาปุ๊บ
อืม
ก็คือไม่มีสิทธิ์ไม่มีคะแนนน่ะต้องไปเลือกพรรคอื่นเอาที่
ครับ อืม
ครับ
ชอบที่ใช่กันต่อไปในวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ล่ะค่ะ
ครับ เอาละนี่คือการวิเคราะห์นะครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการอ่านคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ขอบพระคุณคุณเสริมสุขที่มาพูดคุยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะดูรายการสดช่อง
ดีครับสวัสดีครับ
นิวสิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิวสิบแปด อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง นิวสิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง